เอาละครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ part ที่ สิบสี่ กันแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้นะครับผมจะมาสร้างนี่เลยครับ จุดฟาร์ม monster ครับซึ่งเป็นฟาร์มใหญ่มากเลยครับผมจะสร้างมันบริเวณนี้แหละหลังบ้านของเรานี่เองครับซึ่งตรงเออพื้นที่เล็กๆก็เออไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มาเลยกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องเตรียมบล็อกให้ครบก่อนนะครับบล็อกที่เราจะใช้ก็คือบล็อก copper นะครับ cobblestone ซึ่งเป็นเอ่ออะไรที่แบบหาง่าย แล้วก็เราไม่ต้องไปทุ่นแรงหาครับเพราะเราได้จากการขุดเหมืองนั่นเองนะครับรวมมารวมมารวมมา มีเท่าไหร่รวมมาให้หมดตรงนี้ใส่เข้าไปครับ อย่าลืมเหลืออาหารไว้กินด้วยแหละเพราะว่าเราต้องใช้ โอ้โห น่าจะเป็นวันนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเสบียงอาหารด้วย เพราะฉะนั้นเอาไปย่างให้มันเรียบร้อยครับ นี่แบบนี้เข้าไปถังน้ำมีสองใบนะครับ แล้วก็ตักน้ำไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นมากๆเลยนะอ้อเกือบลืมไปที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือท็อตเลยนะครับ เราต้องเตรียมใจในการปักด้วยนั่นเองฮะอ่ะก็ตามนี้เลยครับ น่าจะเพียงพอแล้วจากนั้นนะครับผมก็ได้เริ่มที่จะเริ่มสร้างมาครับ เราก็เริ่มจากทำฐานตรงนี้ครับให้ยื่นออกไปครับ เป็นทางเดินที่เราจะไปทำฟาร์มนั่นเองครับ ต้องมีแบบอ่ามีทางเดินสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ขยายให้ใหญ่ขึ้นเพื่อเป็นเป็นฐานของเรานั่นเองนะครับ และผมก็ได้ฐานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ จากนั้นนะครับเราก็ต้องต่อขึ้นไปแบบนี้นะครับนี่เราจะเป็นแบบสี่บล็อกนะเอาห่างไว้สี่บล็อกตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยเป็นลักษณะนี้ดูฮะเดี๋ยวเราลองดูกันเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนี่มันจะเป็นสี่บล็อกแบบนี้นั่นเองครับ แล้วจากนั้นนะครับเราก็เริ่มต่อขึ้นไปไต่ไต่ไต่เริ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับอ๋อเพื่อเป็นการ monster นะครับ เราก็อย่าลืมปักท็อตไว้ด้วยแหละเอาละมาต่อกันเลยขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะยืนทำอย่างนี้นะครับจะสังเกตว่าตรงนี้คือบล็อกที่สองนะครับที่ผมกำลังต่อขึ้นมา แล้วผมจะต่อไปประมาณ ยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เอาไปว่าเออเราจะทำให้ monster นะครับตกลงมาโดยที่ไม่ตายแต่ว่าเกือบตายนะครับ เพราะว่าเราจะทำการฟันเลเวลเอาเองเลยนะครับ การต่อของผมก็จะประมาณนี้นะครับนี่ค่อยๆขึ้นมาแล้วก็ก่อนเริ่มก็ปักท็อตไปด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะต่อไปต่อแบบนี้เรื่อยๆครับจนถึงความสูงที่กำหนดของเราก็คือประมาณ ยี่สิบ นะ ยี่สิบหรือประมาณนี้แหละอืมเดี๋ยวต่อไปก่อนแล้วคือห้ามให้ monster ตกลงไปไกลนะครับ แต่ว่า mod ต่างๆนี้จะต้องมีเลเวลที่ไม่ใช่เลเวลมีระดับค่าพลังนะฮะที่ต่ำนะครับ พอที่เราจะทำ damage ในครั้งเดียวสร้างความเสียหายกับมันแล้วมันก็ตุยไปนั่นเองครับ ก็คือให้มันตายในครั้งเดียวด้วยครับเราหน่อยเราก็จะได้เม็ดสาคูหรือว่าเลเวลมาแทนนั่นเองครับ หลังจากที่เราทำยอดมาถึงที่เรากำหนดเรียบร้อยนะครับ เราก็มาสร้างนี่ครับเขาเรียกว่ามันจะเป็นยืดแขนออกไปอย่างนี้ฮะก็ประมาณแปดบล็อกนะประมาณแปดบล็อกพอดีก็คือ เข้ากับทางน้ำไหลได้นะครับก็คือเราจะไปเทน้ำให้มันลงไหลมันจะไม่ลงไหลไปจนสุดบ่อนะแต่ว่ามันจะอยู่ปลายแบบ ริมบ่อเลยครับก็คือก็คืออยู่ปลายทางปากที่จะเราจะลงท่อไปได้นะเนี่ยครับก็จะเป็นเสร็จเรียบร้อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปทำอีกครั้งก็ไม่เสร็จนะครับแล้วกลับมากันแล้วอ่าครับนี่ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับสี่ทิศของเรานั่นเองนะครับก็คือเป็นแบบนี้เลยนะฮะจะเป็นรูปที่เห็นนั่นเองครับเช้าพอดีนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะมาทำเพิ่มความสูงให้มันเป็นสองบล็อกนะครับเพราะว่าที่จะทำให้เวลา monster โดนตกลงมาแล้วนะครับจะไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปได้นั่นเองครับมันก็คือเดี๋ยวจะเห็นว่าจะมีน้ำไหลนะครับช่วยดัน monster ครับให้ตกลงไปทางท่อตรงนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตต่อก่อนแล้วกัน พอเราได้เป็นทางแบบนี้เรียบร้อยนะครับเนี่ยสอนบล็อกขึ้นมานะครับเราก็จะปูทางให้มันแบบเชื่อมต่อหากันนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นเนี่ยทางไว้สำหรับพื้นที่ของ monster นะครับเพื่อที่จะให้ monster เกิดนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะมาดูต่อว่าเราจะปิดทางทั้งหมดให้มันเป็นแบบนี้นี่เองครับทำทางขึ้นได้ด้วยนะเอาละหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำเป็นกำแพงฉากออกมาอีกเพิ่มมาอีกสองบล็อกนั่นเองครับเพื่อที่จะได้ monster เกิดนะครับก็คือ monster นั้นก็มีความสูงอยู่สองบล็อกอืมก็เทียบกับเหมือนตัวเราเหรอนะเหมือนตัวละครของตัวเราเหมือนสตีฟนี่แหละมาแล้วก็จากนั้นครับทำหลังคาปิดไว้อย่างนี้ครับเพื่อ ปิดไว้เลยนะครับเพื่อกันแสงเข้านั่นเองครับซึ่งเวลาตอนกลางวันนี้นะครับเมื่อแสงเกิดนะครับก็มันจะส่องมาแล้ว monster ก็ไม่สามารถเกิดได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราปิดทึบไว้ครับ monster จะเกิดในที่มืดนั่นเองนะครับเอาละครับลักษณะมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีทางเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วคุณก็จะเห็นภาพชัดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมว่ามันเป็นยังไงนะครับในระหว่างก่อสร้างนะครับอย่าลืมที่เราจะไปปักท็อตที่อยู่ข้างบนหลังคาตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรนั่นหรอเพราะว่าการ monster เกิดในตอนค่ำคืนในตอนนั้นไงครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด monster เกิดขึ้นมานะครับมันอาจจะเดินไหลตกลงไปแล้วก็ไปหาเราได้จะเอ๋กับเรานั่นเองครับเพราะฉะนั้นปักไว้ครับปักไว้ปักท็อตไว้ให้มันสว่างตรงนี้นะครับคือเราจะให้มันเกิดอยู่ข้างในอย่างเดียวนั่นเองนะครับ นี่ปักแบบนี้เลยนะครับทำเป็นทางแบบนี้ไปนะครับเนี่ยเนี่ย ปักไว้สังเกตว่าโอ้ก็สูงอยู่นะดูจากข้างล่างสิครับคุณผู้ชมกลับมาที่ข้างในกันบ้างนะครับก็คือข้างในนี้ยังไม่เสร็จนะครับเราจะต้องเนี่ยครับนำน้ำนะครับไปเทใส่ทั้งสี่ทิศหรือว่าสี่ด้านของเรานั่นเองครับซึ่งเนี่ยผมก็ทำไว้นะครับคือตอนแรกนะครับผมนำน้ำมาสองถังนะเพื่อที่จะทำน้ำไม่จำกัดไว้นะครับสูตรน้ำไม่จำกัดก็รู้กันอยู่แล้วว่าให้ทำแนวแบบเทน้ำไปในข้อแยงในบนสี่บล็อกนะครับมันก็จะออกมาเป็นน้ำไม่จำกัดใช่ไหมทีนี้เราก็จะเทน้ำลงไปทั้งสี่มุมนะครับตรงนี้เลยนะฮะดูจากลักษณะนะฮะ เมื่อเราเทน้ำลงไปตรงนี้นะครับชึบน้ำมันก็จะไหลลงไปนะครับนี่เราเทสองถังเข้าไปแบบแบบนี้นะฮะสองถังก็จะสังเกตเห็นว่า น้ำนะครับจะไปสุดที่ปลายเลยครับเวลาเราเลื่อนตกลงไปเนี่ยนะเห็นไหมฮะ มันก็จะลงไปพอดีเป๊ะเลยนะครับเวลาตัวอะไรหรือว่าเราเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเดินลงไปเนี่ยน้ำก็จะไหลนะครับดูน้ำไหลผ่านมาโอเคมาลุยกันเลยครับในจุดของจุดสุดท้ายนะฮะก็กลัวน้ำมันไม่จำกัดเราก็ตักน้ำขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นนะฮะเราก็จะไปอุดนะครับขุดอุดก่อนแล้วก็ค่อยเทกลับมาใหม่อย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อเป็นการที่แบบปลอดภัยไว้ก่อนจากนั้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราก็จะกลับขึ้นไปทั้งบนหลังคานะครับแต่ก่อนอื่นก็คือว่าเนี่ยครับเราต้องเอาท็อตออกให้หมดด้วยนะโอ้โหฝนยังตกอยู่เลยข้างบนเนี่ยเนี่ยครับเราก็จะเดินกลับไปเอาละอ่าพอเสร็จแล้วครับเราก็เอาท็อตออกอย่างนี้ครับมันก็มืดใช่ไหมล่ะเห็นไหมแล้วก็ตีออกครับเนี่ยเพื่อให้ monster มันกระจายเราก็สำเร็จได้จากนั้นแล้วก็อุดตรงนี้เข้าไปครับเนี่ยครับคุณผู้ชมนี่แบบนี้ครับโอ้โหจะสองวันแล้วเนี่ยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับฟาร์ม monster นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆภายนอกครับซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วผมก็ปักพอดไว้รอบเลยนะผมกลัวที่ monster มันจะเกิดเนี่ยถ้ามันเกิดข้างในมันก็โอ้โหสบายเราแหละแต่ถ้ามันเกิดอยู่ข้างนอกโอ้ยมันต้องเป็นอะไรที่ยุ่งยากแน่ๆเลยจบงานแล้วทุกคนกระโดดดีกว่า เอาล่ะครับคุณผู้ชมเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราทีนี้เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวรอตอนเช้าดีกว่าครับเพื่อเป็นไม่กันการเสียเวลาเราก็อ่า ตรงนี้ฮะเราต้อง จุดขุดนะครับเพื่อที่จะเป็นช่องนะครับในการที่เราจะไปตี monster ได้นะหรือว่าตีพวก mob ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น skeleton อ่าหรือว่าจะ creeper นะครับซึ่งเราก็จะมารอมันอยู่ตรงนี้นะครับรอให้ที่เจ้าพวกกันตกลงมานั่นเองนะครับสวัสดีเช้าที่ที่สดใสครับหลังจากที่เราเหนื่อยกับทางฟาร์มฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็มีคนสร้างฟาร์มที่อู้หูสูงใหญ่ขนาดนั้นเลยนะเฮ้ยมาดูกันครับดูเหมือนว่าเขาจะตกลงมาแล้วเนี่ยครับเราก็ปื้บเปรี้ยงแบบนี้ครับเป็นฟานพัว หัวแบบนี้ครับแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเราก็จะได้ item มาเรียบร้อยพร้อมกับเลเวลของเรานั่นเองนะครับ